เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาติดตามอยู่ตอนนี้นะครับเป็นคู่เจ้าเตยซัมติงนะครับแปรร่างข้ามแปรไม่กระโดดนะครับกับเจ้าต้นราชบุรีนะครับ เราอยู่กันที่สนามรามอินทราสี่สิบนะครับ ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ เอาเจ้าเตยเสิร์ฟมาโอ้ไม่ข้ามนะครับ ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอาแปรมาเปิดหนึ่งยกสองเอาแปรไปเรียบร้อย เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอาโยนมาข้างหลังเอา ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ
ไม่ได้เล่น
หนึ่งต่อศูนย์นะครับ
จริงๆติดตามได้ เจ๊ไม่ได้เล่นตะกร้อเลยหนู จริง จริงจริงเจ๊ไม่เคยโกงเลย เจ๊ไม่ได้เมา เจ๊ไม่ได้เล่นตะกร้อเลย ไม่เคยร้องต่อใครเลยค่ะ เจ๊ไม่เคยร้องต่อใคร เจ๊ยังไม่เคยตะโกนเล่นตะกร้อเลย จริงเจ๊ไม่เคยเล่นเลย
สองต่อศูนย์แล้วนะครับ สามต่อศูนย์แล้วครับ เอาละครับเจ้าต้นยังได้อยู่เอาแปรยอดเจ้าเตยแปรสวนมาเจ้าต้นเปิดหนึ่งยกสองไปแล้วเจ้าเตยเปิดหนึ่งเอาสวนกลับมาเรียบร้อย ศูนย์ต่อสามนะครับเอาเปิดหนึ่งยกสองเอาหยอดไปข้างหลังเอาเปิดหนึ่ง ยกสองอยู่ที่เจ้าเตย เจ้าต้นเปิด ยกเอาโยนมาข้างหลังเจ้าเตยวิ่งผ่านแล้วครับเรียบร้อย เอาเจ้าต้นยังได้อยู่เอาแปรไปข้างหลังเจ้าเตยเปิดเอาวิ่งวิ่งวิ่งยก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 เอาแปรกลับมาเจ้าต้นเปิดหนึ่งยกสองเอาโยนเข้าไปเจ้าเตยเปิด เอายกเอายอดไม่ข้ามโอ้โห
ห้าสามลอง ห้าสามลองเร็ว ต้นสามสองลองพันหนึ่ง ห้าสี่ต่อห้าสี่ ต้น ต้น
ศูนย์ต่อสามนะครับ เอายกเข้าไป เอาไปแล้วครับสี่ต่อศูนย์แล้วครับ
ข้ามมาที่นี่ก็แพ้ ข้ามมานี่ก็แพ้ มาไม่ทันมาทันเสียตังค์เลย เนี่ย เขาจะแก้อยู่ป๋าแต่ให้เขาแก้บอกลุงน่ะ ฮะ เขาเขาแพ้เนาะ เขาบอกลุงหน้ามือหนึ่ง มือหนึ่งลุงหน้า
เอาเปิด ไปเจ้าเตยเอาเจ้าเตยยอดเรียบร้อยได้มาหนึ่งแต้มนะครับ
เหรียญไหนเหรียญไหนพี่เตี้ย เตี้ยเหรียญไหนพี่เตี้ยต่อสองหนึ่งเหรอ
สองต่อสี่นะครับ ครับเจ้าเตยว่าไงเจ้าเตยยอดเอาเจ้าต้นยังทันอยู่นะครับเจ้าต้นก็ยอดมั่งโอ้โหยอดออกโอ้
บอล พี่บอล ไปไหน
สามต่อสี่นะครับ เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอาไปข้างหลังเจ้าเตยเปิดหนึ่ง ยกสองเอาโยนยอดมาข้างหลังเอาแล้ววิ่งวิ่งวิ่งเอายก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 เอาแปรไปยังทันอยู่
ดีอ่ะ ดีอ่ะ
เอาทักทายเจ้าโมไดนะครับ สี่ต่อสี่นะครับเอาเปิดหนึ่ง เอาไปข้างหลังเจ้าเตยสั่งทันอยู่เอายกขึ้นมาเอาเจ้าเตย เจ้าต้นเปิด ยกเอาสวนไปออก ห้าต่อสี่นะครับ เอาเปิด เอาโยกเอา เจ้าเตยเปิดหนึ่ง โยกสองเอาสวนมาเอาเจ้าต้นยังทันอยู่ เอ้ยเจ้าเตยจะลักไก่ไม่ได้นะครับไม่ข้าม สี่ต่อห้านะครับ เอาเจ้าต้นยังทันอยู่นะครับ เอาเจ้าเตยเปิดหนึ่งโยกสองเอายอดเรียบร้อย
แล้วกระโดดตื้นต้นไปได้หรอ ซ้ายไอ้ต้น
เอาเจ้าเตยเปิดหนึ่งโยกสองเอาโยนมาข้างหลังเอาเจ้าต้นสวนกลับไปเจ้าเตยสวนออกโอ้ ครับเจ้าเตยสวนมาข้างหลังเรียบร้อย
เอาเท่าไหร่ห้าพัน มันเยอะไปลูกเจ๊ สองพัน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  มันเยอะไปสองร้อยพอ โอเคได้ ลองสองร้อยนะ เพียเพีย เพียสามสองลง หกสิบบาท
เอาสวนมานะครับเจ้าต้นยังทันอยู่สวนไปเจ้าเตยเปิดหนึ่งยกสองเอาสวนกลับมาเจ้าต้นเปิด ยกเอาโยนกลับไปเจ้าเตยเปิด เอายกเอาโยนกลับมาเอาเจ้าต้นหนึ่งสองไปแล้วเจ้าเตยเปิด ยกเอาสามมาต้นสวนกลับไปเจ้าเตยเปิดหนึ่งยกสองเอาโยนมาเอาเจ้าต้นเปิด ยอดเอาแล้วอยู่ที่เจ้าเตยสวนกลับมาข้างหลังเอาเจ้าเตยโอ้โหเจ้าต้นทำออกนะครับเรียบร้อย
ใช่ไหม สามสองมา เมื่อกี้เสิร์ฟไอ้เตยเสิร์ฟไอ้เตยได้แต้ม การจำไม่ได้เลยเหรอ
โอ้ยเมื่อกี้เจ๊เล่นกับใครเจ๊จำไม่ได้
การจำไม่ได้เหรอ เล่นไปเทนนิส สองต่อ
เฮ้ยเมื่อกี้เจ๊เล่นกับใครเจ๊จำไม่ได้
แล้วก็หนู
เหรอราคาอะไรอ่ะ
สองสอง
เจ๊ต่อไปสามสอง
ใช่ต่อต่อต่อ
เอาเปิด โยกเอา อยู่ที่เจ้าเตยนะครับยังทันอยู่ เอาโอ้โหไม่ทันนะครับ
ห้าพัน ต่อนะ
สี่ต่อหกนะครับ เปิด สองเอาสวนไป เจ้าเตยดิ้นแล้วครับตอนนี้เอาแปรมาเจ้าต้นเปิดหนึ่ง ยกสองเอาโยนกลับไปเจ้าเตยเปิด เอายก เอาโยนกลับมาเจ้าต้นเปิดหนึ่งยกสองเอาโยนกลับไปเอาเจ้าเตยวิ่ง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 เอาแล้วเอาขาอ่อนแล้วครับโอ้โห
ต่อสองแล้ว
สองร้อยอีกสองร้อยอีกลูก สองร้อย
สามสองเนี่ย
สอง
สามสองเนี่ย
ก็เจ๊บอกเขาสาม
เจ๊
เจ๊เอายังไงล่ะ
เจ๊เจ๊สามสองไอ้สองสองร้อย
สองไปลูกรวมไปห้าร้อยเลย
พี่ต้นล็อกได้ยาว
เดี๋ยวเจ๊ซื้อถุงยางให้
ง่ายพี่ต้นล็อกโต้
เดี๋ยวเจ๊ซื้อถุงยางให้
พี่ต้นล็อกโต้สู้
สังเกตไหมมันเต็มไม่แค่ออกซ้าย ซ้ายมันมันยอม เลขสี่ ช้าๆโต้ไปโต้มาเดี๋ยวเขาใจร้อนสังเกตไหมเตยมันไม่กล้าออกซ้ายไหมดีพี่เทิดแล้วพี่เทิดแกเล่นจังหวะนี้เนี่ย พี่น้อยพี่น้อยเขียวเลือดแกแปไม่ลงแกเข้าใจแล้วร้อน
พี่หน่อยพี่หน่อยเดี๋ยวผมให้พี่หน่อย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 แค่เท้าซ้ายเห็นป่ะ พี่หน่อยพี่หน่อยวันธรรมดาแรก
เออเขาเตะกันแล้วเนี่ย
ห้าต่อหกนะครับ
ไม่ใช่แล้ว
เลยค่าของเหรอลูก
เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอาโยนกลับมาเอาเจ้าต้นเปิด โยกไปเจ้าต้นว่าไง เอาเปิดหนึ่ง เจ้าเตยเจ้าเตยโยนกลับมาข้างหลังเจ้าต้นยังได้อยู่เอายกเข้าไปเอาโยนกลับไปมั่งเจ้าเตยเปิดหนึ่ง ยกสองเอาโยนกลับมาเจ้าต้นถอย ว่าไงเจ้าต้นว่าไงเอาไปข้างหลังเจ้าเตยเปิดหนึ่งยกสองเอาโยนกลับมาเจ้าต้นยังได้อยู่เอาแล้วสวนกลับไปเอาเจ้าเตยเปิดหนึ่ง ยกสอง เอาสวนกลับมาเอาเจ้าต้นเปิด ยกเอาโยนมาข้างหลังเตยเปิดหนึ่ง ยกสองเอาสวนมา เจ้าต้นยังได้อยู่นะครับเอาสวนไป ใครจะเพียงพำก่อนกันนะครับโตกันยาวๆนะครับยกยกยกถอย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  เอาเปิด เอายกเอาเจ้าเตยว่าไงโอ้โหเจ้าเตยไปแล้วครับดิ้นไม่ออก
ต้นเห็นไหม เวลาคนเรามันโต้ยื้อกันไปแปลผมถามพี่เทิดแล้วพี่เทิดแกบอกว่าเขายื้อกันไปนานๆคนเรามันหาวิธีทำใครใจร้อนคนนั้นเสียเข้าใจไหมคือยื้อไปใครใจร้อนคนนั้นคือคนเรามันหาจังหวะ
เตยมันถนัดหลังเท้า
ใช่คนไหนมันรีบคนนั้น
เตยมันถนัดหลัง
ถ้ารีบวางดีมันไม่ว่าหรอก
ยื้อไปยื้อมาแปรมันเป๋มาเลย หลังเท้ามันต้องยอมมันจริง แปรมันไม่เท่าไหร่หรอก
เจ็ดต่อหกแล้วครับเอาเจ้าเตยเปิดหนึ่งยกเอาไปแล้วครับ เป็นแปดต่อหกแล้วครับ ครับอยู่ที่เจ้าเตยเจ้าเตยยอดมาเจ้าต้นยังทันอยู่ เจ้าต้นโยนไปข้างหลังเจ้าเตยยังได้เอายกขึ้นมาเอายอดเรียบร้อยไหมโอ้โหยังอยู่ออก
น้ำน้ำ
ขณะนี้เป็นเวลาตีสองสิบนาทีแล้วนะครับ หกต่อแปดนะครับ เอาโยนมาข้างหลังเอาเจ้าต้นเปิดได้อยู่เอาโยนกลับไปเจ้าต้นก็โยนกลับไปอยู่ที่เจ้า คอบบางปีเจ้าเตยซัมติงนะครับ
บางทีก็โดน
มาแก้เกมครับทีมงานสุรินทร์ครับ
ไปนะพี่ต้นไปนะพี่ สู้ไป ไม่ได้จังหวะสู้ไปเออ
ครับเจ้าเตยว่าไงเจ้าเตยเอาหยอดมาเอาเจ้าต้นยังทันอยู่
Happy birthday to you ซ้ายเข้าไป
เอาดินแล้วครับเจ้าเตย เอาหยอดมาอยู่ที่เจ้าต้นเจ้าต้นยังทันอยู่นะครับเอากลับไปข้างหลังเจ้าเตยเปิด โยกเอาหยอด เจ้าเตย เอา เอาละครับอยู่ที่เจ้าต้นเอาแล้วครับยังทันอยู่ เอา เปิดหนึ่งยกสองเอาหยอดเจ้าต้นทันไม่ทันทันไม่ทันโอ้โหทันนะครับโอ้โห แต้มนี้จะออกที่ใครโอ้โห โอ้ เหนื่อยนะครับ
ลูกนี้ยอมเลยว่ะ ต้นเราต้องยอมรับอายุนะหนู บาดเจ็บ
เลยหมดหมดไหนก็หมด
สุดอะ
เหนื่อยมันไม่แสดงอาการเฉย ใจมันขาดแล้ว ไม่แสดงอาการ เออให้มันขยับ มันไม่แสดงอาการเฉยหรอก
เอาเลยครับอยู่ที่เจ้าเตยยังได้อยู่ เอาเจ้าต้นเปิดหนึ่งเอายกสอง เตยเปิด ยก เอาหยอดมาอยู่ที่เจ้าเตยทันไม่ทันทันอยู่ เอาสวนกลับมาเจ้าต้นยังวิ่งได้อยู่ เอาแล้วครับเอาแปรไป เปิด ยกเข้ามา อย่างโอ้โห ออกเจ้าเตยแล้วครับ
สองแล้วสองแล้ว สองแล้ว
เปิดรับเปิดรับเปิดรับ
สองแล้ว ยังไม่พ้นเลยเจ๊
เจ๊พ้นผมท่วมแล้ว
เจ๊ต่อสามสองไปตั้งเยอะ ออกไปสองร้อยเอง เตยใจเย็นๆลูกอย่าใจร้อน แล้วเดี๋ยวใจร้อน
พี่พาไปบะหมี่กินบะหมี่พาไปกินบะหมี่
ก็มีแล้วมีโนแล้ว
บะหมี่บะหมี่ไอ้คนละเส้
เจ็ดต่อแปดนะครับห่างกันแต้มเดียวนะครับ
จอบมาหน้าจอบหน้าเออ จอบเอา ยาวเดียว เออไป แล้วบวกเออ ไปดิไม่ได้ละมั่งเรามั่ง เรามั่งเลย เรามั่งเรามั่ง
ไม่แบกให้ เอาไม่เอา
เฮ้ยสองลองสองลองเจ๊ผลได้เฮียสองลอง
ใจดีเนี่ย
สองลอง
อาซีต่อ แกแบ่งหมดเลยยังไม่ได้เดือดร้อน
เจ็ดสี่ลองเจ็ดสี่ลอง
เอาสองสองไหมไปตั้งตัวสี่ร้อย
เดี๋ยว ห้าสี่สอง ไม่เยอะเดียว กันมาหน่อย
แปดต่อแปดนะครับ
มายาวเดียว ยางมาหยอด ไป ไหนอ่ะ อย่าหามาลำบอก ไปหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หาที่ไหนเนี่ย
แปดต่อแปดนะครับ
คนละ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  คนละคนละ
เก้าต่อแปดนะครับ
เธอใจเย็นลูก
เอาครับเจ้าต้นยังทันอยู่นะครับ เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าต้นเอาสวนเข้าไปเอาเจ้าเตยเพิ่งเปิดได้อยู่เอายกเจ้าเตยโยนกลับมาข้างหลัง ต้นเจ้าต้นสวนไปลูกที่สองเอาเจ้าเตย
ไว้เตย
เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าเตยสวนมาเจ้าต้นยังได้อยู่ยังทันนะครับ
เตยยาวไหมหนู เตยคนแก่ยังไงคือคนแก่แก่เป็นเจ๊แหละ เตยคนแก่ยังไงเป็นคนแก่ลูกแก่เป็นเจ๊แหละต้นอ่ะ
พยาบาลพยาบาล พยาบาล กินนะค่ำไหม เอามากินนะค่ำแน่ หายแต่ซ่อน เดี๋ยวมากิน
เตยใจร้อนลูก
บอกว่ามากินนะค่ำก่อนนะค่ำก็เอาลงไป บอกว่าเอามาซิมมันข้ามเขายกลงไป จะข้ามก่อนเหาะ
ขาดมะเขือเทศครับ อ๋อมาเสียมาหลายอันเบิดไหม จำมันสิบหกแล้วเนาะ
กินยาชัวไว้เตย
ไปดิจะลงพระบัวเหรอ
ไงไปอยู่ เป็นนะครับคือว่าเป็นจะเปิดร้านขายส้มตำได้ปะ
ไม่ยอมอยู่แล้ว เตยชัวไว้ลูก
เป็นไงครับ เป็นไหนคือบ่ปาก ผมถามเขาปากว่าเป็นที่ไหน
เตยอย่าใจร้อนลูกรู้ไหมคนแก่นะเป็นคนแก่เลยเจ๊ ใจเย็นอะไรเมื่อกี้ทำต่อสองเลย หายแล้วเหรอ ไว้แน่
เก้าต่อเก้านะครับ
ไปดิแล้วใจยอดิเดี๋ยวแม่เข้าไป ไม่ได้แล้วไปเอง เฮ้ยต่อสองต่อสอง ต่อสองต่อสอง ไม่เดียวอ่ะ ต่อสองต่อสองเกมสิบเอ็ดจะหกลองเลย
แต้มเดียวเกมนะครับ สิบต่อ
ตายลงพี่
เก้านะครับ
เตยใจเย็นลูกกินยาไว้ก่อนลูก
เอาละครับเจ้าเตยยังทันอยู่นะครับ เอา เจ้าต้นหนึ่งสอง เอาสามแปรไปเจ้าเตยเปิดได้ยกเอาเจ้าเตย โอ้ เจ้าเตยเอาชนะไปด้วยสกอร์สิบเอ็ดต่อเก้านะครับ
ใครเรียกแอลเมื่อกี้
สุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับจบไปแล้วนะครับ เจ้าเตยซัมติงพลิกเอาชนะสิบเอ็ดต่อเก้านะครับสวัสดีครับ